สวัสดีค่ะคุณแม่ปามี่นะคะ วันนี้อะโวคาโดขั้นตอนที่หนึ่งผ่านไปแล้วที่สองผ่านและขั้นตอนที่สามนะคะ คือล้างเนื้อเยื่อนะคะ วันนี้ขูดขูดเปลือกที่ตายออกไปแล้วนะคะ เรารักษาจากยีนและสเต็มเซลล์นะคะ วันนี้ต้องฉีดหมดละ ฉีดไปเรียบร้อยแล้วเสร็จพอพักหนึ่งนะคะ เราจะพอกแร่ธรรมชาติของเราวันเดอร์ฟิลของเรานะคะ เข้าไปในต้นที่ต้นแห้งนะคะ วันนี้นะคะ
แค่ไปมั่งเร็วๆทาทาก็พอ
ต้นไม้ อ่ะต้นไม้แบบนี้แล้วนะคะ จะมีแผนกพอกนะคะ มีหมอชำแหละนะคะผ่าตัดนะแล้วก็มีหมอฉีดนะคะ วันนี้ครบสูตรเลยนะคะ
อะไรอย่างนี้
นี่ค่ะ เราจะทำงานกันแบบนี้กลางแสงแดดเลยนะคะ แล้วดูต้นนี้นะคะ
ป้าให้อะโวคาโด
เขาจะแตกยอดใหม่และใบใหญ่นะคะใบจะแผ่ออกจากสีเหลืองเป็นสีเขียวเขียวอ่อนเป็นเขียวเข้มนะคะ
ไปพันแม่
วันนี้ของเราสามารถรักษาจากยีนและสเต็มเซลล์นะคะซ่อมเซลล์นะคะทำสาวนะคะ วันนี้ทำสาวต้นอะโวคาโดนะคะ ทั้งทีมเลยนะคะ วันนี้นะคะ เราทำงานทุกทุกที่นะคะ
เป็นกำลังใจให้ต้นอะโวคาโด
เป็นกำลังใจดูท่าคนผสมฟันเออผสมพันธุ์
กลางแสงแดดที่ร้อนเมี่ยงๆนะคะ
อาจารย์นี่กลางแสงแดดทรงพระร้อนมากนะคะ วันนี้เราตั้งใจนะคะ
ร้อนมากๆเลยนะคะตอนนี้หูดำหมดพี่เดือนพ่อไปสวยนะเดี๋ยวก็จะหาว่าเอาอะไรมาโพกต้นเขา
เรามีเจตนาดีกับต้นไม้นะคะอะโวคาโดนะคะ นี่ค่ะ เรามีแผนกช่างปูนนะคะ ช่างปูนช่างพอกนะคะ เข้าเฟือกนะคะ วันนี้เราจะเข้าเฟือกอ่อนนะคะของต้นอะโวคาโดนะคะนี่ค่ะ
ไม่ยอมช่างเปิดเลยก่อน
นี่เข้าเฟือกแล้วนะคะ ดูท่ารูดก่อนนะคะ คุ้นมากเลย <laughs> นี่ วันนี้เข้าเฟือกนะคะ เข้าเฟือกอะโวคาโดนะคะนี่ค่ะ
อ้าว หลุดไปแล้ว
ไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรทำเต็มที่เลยนะคะ
อุตส่าห์มองอยู่นะ หันไปทิ้งหลุดเลย
อ่ะ นี่นะคะ วันนี้เขาเข้าปุ๊บเขาจะเย็นทันทีนะคะ แล้วก็จะเป็นเปลือกใหม่นะแล้วป้องกันแสงแดดได้ด้วยและให้อาหารทางเปลือกกินได้เลยนะคะนี่ค่ะเหมือนคนนะคะ เมื่อปากกินไม่ได้นะคะ ก็คือรากนั่นเองนะคะ วันนี้เราก็จะกินทาง
เกรงใจว่าจะไม่ช่วย
ลำต้นและก็ใบนะคะ วันนี้เราซ่อมนะนี่ค่ะ
เกรงใจนั่นแหละ
นี่ แบบนี้เลยนะคะ เราทำงานกันทั้งทีมกลางแสงแดดกลางสายฝนนะคะ วันนี้ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้นะคะนี่ค่ะซ่อมจากในเยื่อเราปิดนะคะนี่ค่ะ ปิดเพื่อให้เขากินได้เลยนะคะ วันนี้ค่ะ ฉีดช่วงเช้าปากใบเปิดช่วงเย็นป้องกันแมลงค่ะฉีดได้สองอย่างเลยลดยาฆ่าหนอนฆ่าแมลงครับเลียสารจับใบไม่ต้องใช้นะคะอยู่ที่หัวเชื้อของเราทั้งหมด วันนี้อะโวคาโดนะคะรอดแล้วต้องออกดอกออกลูกให้เจ้าของนะคะ ท่านก็มีเจตนาดีให้เราทำและเราก็เจตนาดีด้วยนะคะ วันนี้ต้องการลดสารพิษด้วยนะคะ วันนี้ก็ทำให้ท่านฟรีนะจ๊ะ เจ้าของท่านน่ารักเมื่อถ้าพืชตอบโจทย์ได้ภายในเจ็ดวันถึงสิบห้าวันนะคะได้ทั้งหมู่บ้านเลยค่ะเพราะท่านนะคะเป็นที่ปรึกษาของท่านผู้ว่าท่านก็ลงมาเล่นเกษตรด้วยนะคะเคสตัวอย่างที่ปักธงชัยนะคะดูต้นอะโวคาโดจะออกดอกลูกๆหรือไม่นะคะเพราะคนทำก็มีลูกเยอะนะคะ วันนี้เราก็สืบทอดนะคะ ไปถึงต้นไม้นะคะเคสตัวอย่างที่ปักธงชัยอะโวคาโดทำสาวอะโวคาโดข้าวเฟืออะโวคาโดนะจ๊ะสวัสดีค่ะ และติดตามคลิปของคุณแม่เรื่อยๆกับทีมงานนะจ๊ะสวัสดีค่ะ